อ่ะ ไปไหน
ตกใจตกใจโทษโทษโทษ ไอ้เหี้ยมัน โคตรเกลียดเลย
มาไงเพื่อนมาไงคิดถึงเยี่ยคิดถึง
สัตว์แก๊งปีนหลังคาวัดเหรอมึงอะ
ว่าไงว่าไงลุมมัน
มาบ้านมึงไงสัตว์ลุมกูเหี้ย
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย เออ
เพื่อนหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาอยู่กูมาอยู่กูมาอยู่เฮียเป็นนึง
สวัสดีครับพ่อแม่
เดี๋ยวกูมาคุยไม้เป็นนึง
ตกใจครับขอโทษครับขอโทษตก
ไอ้สัตว์
อุ้ยตกใจตกใจตก
มึงอะ ก่อนแป๊บนึงเลือดเหลือสอง
โคตรมหาเทพเกรียนหัวเขียว
เลือดน้อยได้กูโหดนะเว้ย
เออ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยผิดคนเฮียโทษ
สองเด้ง
สองดอกอะไรกัน
เฮ้ยยิงกับเจ๊ยิงกับเจ๊ไม่เอาไม่เอา กูอะไรอ่ะ
อุ้ยตกใจโทษโทษโทษตกใจตกใจ
เฮ้ยเพื่อนไม่เอ้ยไม่เกี่ยวกันเนี่ยรอดหัวดำไอ้สัตว์ มาแค้นมันเนี่ยมันบอกหมดห้องได้ที่มันบอกหมดห้องแล้วล่อแม่งเลยเนี่ย
เธอ
กูไหนสัตว์แค้นนี้อ่ะ
อุ้ยเหี้ยก็สวยเลยสัตว์
เอาโทษโทษโทษ การคุ้มกันนะคุ้มกัน
ยาผมมิด
ได้
เฮ้ยเราไม่มีมีดเฮ้ยเรา
ผมมิด ยา
เกลียดมึงว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
คุย
เฮ้ยมึงมาดิอู อูอูโไอ้สัตว์
บอกว่าเป็นมิตรเนี่ย
อ๋อไม่ได้เรียนจบกันเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
ตอนนั้นเดียวก็มี
ใจเย็นใจเย็น เราผมไอ้สัตว์ สวัสดีครับ ผมเป็นมิตร เงาหมดแล้ว
ไม่ใช่พี่เหรอ
เดี๋ยวมี
ไหนเด็กกำแพงวัดไหนสัตว์เด็กกำแพงวัดอ่ะ ไหน
วัดมึงอ่ะ
แม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊อย่าซ่า
โอ้กูไม่เล่นกับมึงว่ะมึงแม่ง step ยังไม่ถึงกูไง
สวัสดีครับ เราเป็นมิตร
step มึงยังไม่ถึงกูเลยแบบ
บอกแล้วกันนะ
เราเป็นมิตรเราเป็นมิตร โอเค
step มึงยังไม่ถึงกู
ขออยู่ด้วยได้ไหมครับผมขออยู่ด้วย
มาใหญ่แต่กูว่าโดนหลอยไอ้แบบ
ยาไอ้สัตว์ แกพ่อมึงตาย
step มึงยังไม่ถึงกูเพื่อน
เฮ้ยไง
นี่ไงแบบบอกแล้ว step ยังไม่ถึงกู
ไอ้กระดูก
เฮ้ยอาหมวย สเต็ปยังไม่ถึงกู สเต็ปยังไม่ถึงกู
เลิฟเลิฟอะไรบ้าง
มึงต้องฝึกมาใหม่อีกต่อ2 วันนะเพื่อนสเต็ปมึงก็ถึงกูอ่ะ
สเต็ปมึงเหรอ
นี่ไงล่ะสเต็ปไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เด็กวัดไอสัตว์เด็กวัดไอสัตว์เด็ก
อ๋อ
เฮ้ยสัตว์เฮ้ยโดนเอาเฮ้ยไปถล่มแกงเฮ้ย
อุ้ย โอ้ยเหนื่อยว่ะ
ตูดแหงนะเพื่อน
ว่าแต่เขาตายกูก็ตาย
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
เสื้อขาวอยู่ไหนวะเฮ้ยเสื้อขาวกูพาคนโหดมาหาเว้ย
ดีดี ดีเพื่อนโอเค
ตีข้างหลังมึงไงสัตว์
เรานี่
เหี้ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอือเอือ เฮ้ยหวัดดีหวัดดีเพื่อน
แล้วมา
ใจเย็นใจเย็น
โอ้มึงฆ่ามันดิเสื้อขาว โดนหลอยนะเว้ยไอ้เหี้ยตั้งแต่กูว่าแล้ว
นั่นไง เพื่อนตายแล้วกูอยู่ไงเนี่ย
ถูกเยอะเหรอ
เพื่อนมาช่วยเราหน่อย
ใช่ไหมเจอแล้ว
นี่ไงเรา
เอาหมุย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
โดนผิดเอ็มเจ็บครับ
เหี้ย โอ้ไม่ทัน
เขาอ่ะไปเกา ไปเชื่อรู้ป่ะ
เหี้ยโคตรฮาเลยสัตว์
โอ้ย
แม่กูหลอก
เอาหมุยรอข้าด้วย
โอ้ย
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
ไม่มีใครมาไม่หมดเลย
ไอ้นายหลัง
มึงไปเล่นกับตรงนู้นก่อนไปสัตว์เอ้ย
สวัสดีสวัสดีเพื่อนสวัสดี
ไอ้หัวลูกปั้นหิมะ ตาย
รอด้วยดิ
ตาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาหมวย
เออเออรออยู่
ไอ้หัวลูกปั้นหิมะ
เหมือนเดิม เอ้ย
โอ้ลูกคนมานี่
มาดิเอ้ยสเต็ปทั้งวันเนี่ย
ตั้งไม่ตายสิ
โอ้ลูกคน
เฮ้ย
เออ
ขึ้นไปคนละ
จะ
โอ้
ที
ตายอ่ะ
ไม่กูสาเก็บได้เยอะแล้ว จ้า
โหจะตายนะใจเย็นก่อน
โอ้ตาย
คุณกันเราหน่อย
กูไปปะ หัวหิมะ
โอ้โห
โอแมนเฮีย
เพื่อนฆ่ากู
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มาหาเราหน่อยดีเราเหงา
หมวยอะหมวย เอาไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย
หาไอ้หัวลูก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยเสือเนาะ
ตายห่าทำไมเนี่ย
เสือครับพี่เสือเนาะ
กูเอาหมวยว่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
SAO. เจอ GTO เฮีย
จะ
นี่ไง
โหตายอ่ะ โอ้ยไอ้หัวลูก
เอ้ยมาดิไม่กลัวไอ้สัตว์เดี๋ยวกูฆ่าตัวเฮียนี่ก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฆ่าตัวเฮียก่อนเดี๋ยวมึงค่อยมาเจอกูไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้สัตว์
นี่มาเจอกูมามึงอะมา
ไหนขอลองแค่
เฮ้ยหลังไอ้สัตว์
โอ้ย
ไอ้สัตว์โอ้โหบินเลยกู
เอือ
ตกหัวไอ้สัตว์
เอ้ย ไอ้หัวลูกคนนี้ว่าเดินว่ะ
เอ้ ย
ได้ไงระวัง
งอ
ระวังโดนตุ๋ย โดดลงมาดิ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เป็นมันเนี่ยแต่ยัง